สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
ผมโจ๊กครับ
เอิร์ตี้ครับผม
วันนี้เจอเราสองคนในคอนเทนต์
ภาษาหนัง REACTION Trailer ครับ
อ่าจะมาดูตัวอย่างหนังพร้อมๆกับทุกคนนะครับอ่าบังเอิญเจอเราได้ในทุกช่องทางครับ
อืม ครับ อือฮึ
TikTok YouTube Facebook อ่า
ครับ
สะดวกช่องทางไหนดูกันทางช่องทางนั้นนะครับอ่า วันนี้ดูเราดูพร้อมคุณคุณเลย
ก็มาดูพร้อมๆกัน จ้ะ
วันนี้เราดูกันเรื่องอะไรครับเอิร์ตี้
วันนี้เป็นหนังไทยอีกแล้วครับชื่อ
อ่าชอบมากหนังไทย
MONDO รักโพสต์ลบลืม
อ่า MONDO
อืม มันคืออะไรพี่
มัน MONDO คือที่อะไรแปลแปลว่าอะไร
พี่รู้ข่าวอะไรก่อนไหม ไม่รู้เลยนะ
รู้แค่ว่า
อือฮึ
อ่าคุณมะเดี่ยวเป็นผู้กำกับมะเดี่ยวที่ทำรักแห่งสยามเนาะทำฝันหวานไอจูบอะไรเงี้ยคนผีปีศาจเลยเป็น
อืม ครับ อ่าอ่า อ่า
คนทำหนังวัยรุ่นทำหนังรักดีนะ
อืม
เป็นคนเชียงใหม่เหมือนกันอันนั้นมะเดี่ยวเป็นเด็กมงฟอร์ดนะครับ
<laughs>
ผมเด็กปิ้นครับไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่
อืม <laughs> เอา
อ่ะแต่เราเป็นคนเชียงใหม่เหมือนกัน
อืม
มะเดี่ยวเป็นคนทำหนังสนุกคนหนึ่งนะ
อ่าอ่าอ่ารักแห่งสยามก็สนุกนะ
อ่า อ่า
มีเซอร์ไพรส์มีอะไรอย่างนี้ด้วยอืม
มี มีอีกอันหนึ่งเรื่องอะไรนะของมะเดี่ยวที่เราชอบมากเลย
ครับพี่
ชื่ออะไรอ่ะเกียนฟิกชั่น
อ๋
เป็นเป็นหนังไม่ดังมาก
อ
แต่เราว่าสนุกสุดๆเลยวันหลังเราจะชวนเออร์ตี้คุยเรื่องนี้
อืมอืมอืม
สนุกมากแต่หนังไม่ดังคนไม่ค่อยได้ดู
อืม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  อืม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 
อ่ะแต่วันนี้เราดูเป็นหนังใหม่ล่าสุดของเขา
ครับ
ชื่อเรื่อง MONDO MONDO แปลว่าอะไรอ่ะลองดูกันนะครับวันนี้น้องพลอยน้องพลอยเราชอบน้องพลอย
สวัสดีค่ะยี่หวาค่ะเป็นยูทูบเบอร์นะคะ
อืม
ทำคลิปท่องเที่ยวช่องโสดไปไหน
เขาทำรายการ ท่องเที่ยวอ้าวเฮีย
อืม
ยี่หวาก็เลยรู้ค่ะ
ก็คือรับบทเป็นคนทำคอนเทนต์
ว่าใช้ชีวิตแบบโสดๆมันดีตรง
เล่นเป็นตัว
เหมือน
ไหน
เอง
ตัวเอง
แต่งงานกับเรานะยี่หวา
ที่เพิ่งมีมีข่าวแม่โพสต์ด่าอยู่
ช่อง YouTube พี่หวาชื่อรายการ
<laughs> ใช่ใช่
น้องพลอย
ว่าโสดไปไหนนะสรุป
ใช่มีดราม่าอยู่
เออ
นี่ตอแหลเหรอคะ
ดราม่าปั้นเปล่าพี่
เราก็อยากแต่งกับเธอ
ไม่รู้อ่ะ
เออโปรโมทหนังเปล่าเนี่ยพอดราม่าปุ๊บหนัง
นะ เราขอไปละอีกแป๊บนึง
อ่า
มาเลยอย่างนี้ป่ะ
อ่าอ่าอ่า
แปลกๆนะ
อ่าอ่า
จำเราไม่ได้สินะ
แซวแซว
ยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะ
น้องพลอยน่ารัก เขาดังมาจากว่าหน้าเขาเหมือนแบ็คพิงค์นะ
เขาหมดรักลือแล้วแล้วลือหลอก
อืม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 
ว่าหน้าเขาเหมือนลิซ่าแบ็คพิงค์
คนเองว่ายังรักอยู่เปล่าวะ
ใช่ อ๋อ
พระเอกคือใครเนี่ย
พี่ตรงเหน่งเมื่อกี้พี่ตรงเหน่ง
ผู้กำกับสุเกียรติ
เรายังมี plan ด้วยกันอยู่ปะ
มาเดี่ยวเนาะ
อืม
พระเอกคือใครอ่ะ
ให้ไม่บ๊อบบี้อ่านอัจฉริยะที่รู้ใจคุณ
คุณมาเดี่ยวชอบปั้นดาราใหม่นะ
อืมใช่
มากกว่าใคร ช่วยตัดสินใจให้คุณ
อ๋อมีเอ ไอ เข้ามา
เมย์
อ๋ออกหักทะเลาะกับแฟนเลยให้ เอ ไอ มาช่วยอย่างเงี้ยเหรอ
อืมอืม
น้องพลอยน่ารักเนาะอ๋อชื่อแอป MONDO คือชื่อแอป
มอนโด อ่า
สิบสิงหา
อืม
สหมงคลฟิล์ม
ครับผม
อ่าสหมงคลฟิล์มที่เมื่อก่อน
ครับ
จ้างเราตัดหนังแล้วไม่จ่ายตังค์แล้วนะครับ
<laughs> ทวงตังค์อยู่ยังทวงตังค์อยู่
ใช่ นานแล้วนะครับเสียเจียง
เออโอนมาสักที
เสียก็รวยล้นฟ้าครับ เป็นหนี้ชาตินี้ชาติหน้าลำบากนะดอกเบี้ยมันเยอะ
เหมือนเป็น teaser นะพี่นะ
ใช่ใช่
ดูแล้วก็ยังไม่ก็ยังจับจุดอะไรได้ไม่เยอะเท่าไหร่
มีมีตะกี้เหมือนเหมือนเป็นพีทแวบๆนะพีทที่เล่นรักแห่งสยามผมมาแวบๆ
อ๋อเหรอรับเชิญเงี้ยเหรอ
ตัวอย่างจ่อยนะสำหรับเรา
ครับ อืม
นี่นี่ถ้าถ้าบอกเป็นถ้าบอกเป็น teaser นี่คือจะบอกว่า
น่าจะ teaser เอ้ย
รีบปล่อยรีบปล่อย trailer เลยนะรีบปล่อยตัวอย่างนะคือตัวตัว
อืม
teaser ตัวนี้แบบจ่อยมากนะคือแบบ
อืม
ไม่ทำให้ให้ให้มีอะไรน่าดูเลยนะเนี่ย
<laughs>
สิ่งเดียวที่ดีคือพลอยเลยเนี่ยน้องพลอยน่ารักแต่ก็ดูใน
พลอยไงพลอยไงเออ
YouTube ได้ทุกวัน
เออก็จริง
ก็เล่นเป็นยูทูบเบอร์ก็
ก็เล่นเป็นตัวเอง
ใช่ครับไม่ไม่มีไม่ไม่มีอะไรแปลกใหม่นะคือเดี๋ยวนี้เราว่าโลกมันแคบทุกคนเห็นโลกเท่ากันหมดแล้วฉะนั้นไอ้หนังที่ประเภทมาโชว์ยอดดอยสวยไปถ่ายเมืองนอกเหมือนกวนมึนโฮหรือหม่อมทิพย์เมื่อก่อนที่ไป
ก็เหมือนเอาตัวเองมาเป็นหนัง อืม อืม ครับ
แบบหนัง
เออเออหม่อมทิพย์อืม
เราไปถ่ายหนังในที่ที่เราไม่เคยเห็นอะไรเงี้ย
ไทยสวิส อืม
มันหมดยุคแล้วทุกคนเห็นเท่ากันอ่ะ
ใช่
ฉะนั้นไอ้พวกหนังวิวสวยนี่มันลืมไปเลยนะ
อืมก็ต้องรอรอรอ
เออ
trailer
เอาใจช่วยเลยนะเพราะ trailer แบบต้องพลิกเกมดีๆนะเราว่า
อืม
teaser แบบ teaser ไม่ดี
ไม่ค่อยเล่าอะไร
ไม่ไม่ไม่
ขายพลอยแหละอันเนี้ย
ไม่ ไม่ทำงานเลย
อือฮึ
แต่พลอยไม่ได้เป็นแม่เหล็กมากมายที่จะแบบ
ดึงคนในโซเชียลมาดูหนังเหรอ
เออที่ที่เออที่จะดึงอ่ะต้องต้องต้องชอบพลอยเนี่ย
<laughs> เอ้ยต้องชอบพลอยเหรอ
ใช่
อ่า บอกบอกบอกผ่านออกอากาศ
ต้องอยากต้องอยากไปดูไหม
เหรออืม
อ่า คือคือ
เพราะเราก็เข้าไปได้ดูดูพลอยได้เกือบทุกวันอยู่แล้วใน YouTube อยู่แล้ว
ใช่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  ใน TikTok เราดูพลอย
อืม
TikTok ทุกวัน TikTok ทำ
อืมอืมอืม
พลอยขยันทำคลิป TikTok มากนะ
อืม
สู้ๆนะครับมาเดี่ยว เพราะเรายังเชื่อว่ามาเดี่ยวเป็นคนทำหนังสนุก
อืมน่าจะมีอะไรแหละ
เออแต่แต่ว่าตัวอย่างแรกนี่ไม่ดี
teaser อาจจะไม่ได้เล่าอะไรเยอะ
เออ
อ่ะ
กราบลาเพียงเท่านี้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยไงคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ
ครับผม
ถ้าชอบกดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์ให้ด้วยเถอะ
<laughs> กดติดตามหน่อยก็ดีนะ
กดติดตามกด subscribe อะไรให้เราหน่อยเราได้มีกำลังใจทำคลิปอย่างนี้มาให้คุณดูกันอีกเรื่อยๆนะครับ
เออ จ้ะ ครับผม